พ่ออ้วนโกรธพ่ออ้วน โกรธพ่ออ้วนที่พาน้องมิ่งมา โกรธพ่ออ้วน พาน้องมิ่งมาปล้นเสบียงบ้านผมทำไม
อย่านะดาวอย่านะ
ผมไปปล้นที่นู่นได้ แต่ห้ามน้องมิ่งมาปล้นที่นี่
อย่านะ อย่างนี้นะ
มิ่งมิ่งมิ่งหายดาวมาเออพ่ออ้วนเอ้ย ไอคิวสูงเนาะเสี่ยงเมียงเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดาวมาแล้ว มาแล้วดาวมาแล้วมิ่งมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเด็กมาป่วนครับ มีเด็กมาป่วนครับพ่ออ้วน พ่ออ้วนว่าจังได
เอาสบายฮะ
เออเออพ่ออ้วนคู่เอื้อพ่ออ้วนคู่เอื้อ เออพ่ออ้วนคู่เอื้อ ยอมไหมไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ
หลุดมาในตัวใครตัวมันนะครับไม่อยู่นะ
หลุดมาตัวใครตัวมันนะพ่ออ้วน
ตัวใครตัวมันนะหรือว่านี่
หลุดมาตัวใครตัวมันเด้อ ส่วนอีกตัวน้อยนึงนะคะหนุนหนุนหนุนเออเออเออเฮ้ยเฉียดแห้งเด้อพ่ออ้วน พ่ออ้วนพ่ออ้วนเจ้าระวังดีๆโอ้ พ่ออ้วนระวังดีๆยังว่า มี
ไปไปเลย
มิ่งย่านมิ่งย่าน
วางกระถางระวังเด้อ
เออเออเออ เป็นไงครับเป็นไงครับอันนั้นพ่อน้องมิ่งตัว
ถ้ามันจับก็ไปไหนนะอย่าไปเล่นบ้านนะ
เออพ่ออ้วนบอกว่าอย่าไปเล่นบ้านพ่ออีกนะ อืม
ระวังนะ
เออระวังนะพ่ออ้วนบอกระวังนะ
เที่ยวไหนเที่ยวไหน
ไม่เลี้ยวติพ่ออ้วนสู่ขี้ดินเสกคอยได้บ่พ่ออ้วน พ่ออ้วนสู่ดินเสกก็ได้บ่พ่ออ้วน
เจ็ดแห้ง โอ้ยไงคือสำเร็จแล้วไปอยู่ไกลมาหน่อยเนาะ โอ้เดี๋ยวมือกิน มิ่งมาช่วยหน่อยมิ่ง เสือเสือมา
โอ้มิ่งโอ้ข้ามหัวแล้วข้ามหัวแล้วทั้งพุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนู้นข้ามหัวโอ้ข้ามหัวเพิ่นว่าข้ามรั้วแล้วทางนู้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทางพุ่นข้ามหัวแล้วค่ะ ทางนี้ก็งอนนะคะ งอนงอนพ่ออ้วนงอนพ่ออ้วนเออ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 
เฮ้ย
เออพ่ออ้วนพ่ออ้วน เจ้าพาน้องมิ่งมาหยัง เจ้าพาน้องมิ่งมาป่นอีหยังอยู่เฮียนข่อยฮะ โอ้โกรธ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  โกรธพ่ออ้วนโกรธพ่ออ้วน โกรธพ่ออ้วนที่พาน้องมิ่งมา โกรธพ่ออ้วน พาน้องมิ่งมาปล้นเสบียงบ้านผมทำไม
อย่านะดาวอย่านะ
ผมไปปล้นที่นู่นได้แต่ห้ามน้องมิ่งมาปล้นที่นี่
อย่านะอย่างนี้นะ
มิ่งมิ่งมิ่งหายดาวมาเออพ่ออ้วนเอ้ย ข่อยก็เจอจังสั่นละมือเศร้าอย่าว่าแต่เจ้าเถอะ
ดีจังบาทว่า
เฮ้ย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 เจียดเจียดพ่ออ้วน พ่ออ้วนมาเอาหยาไปให้มิ่งกับแม่หางดี
กินบ่เจ้าเอาเอา
พอที่จะของไปปล้นเสบียงเขาน่ะนะ
เอา
เออ
เอา
เออ
กิน ถ้าเครื่องใช้พวกนี้คือสิเครียดครับวะ
เออ
เห็นบ่นั่น
เออ สุดยอดเลย สุดยอดเลย หมู่บ้านเอาเขาโรงเรียนทำเป็นหงอยเด้
ไว้สิ
เออยังกับเหตุจนแม่ เอฟ ซี เพิ่นตกใจจนได้โทรมาถามเนาะ ว่าน้องดาวเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าทำไมน้องดาวเหงาจังเพิ่นว่า
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้ครับ
ไม่ได้กิน
ไม่ไม่อยากเข้าโรงเรียน
ไม่อยากเข้าโรงเรียน
สมอง ไอคิวสูงเนาะเสี่ยงเมียงเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วดาวมาแล้ว มาแล้วดาวมาแล้วมิ่งมาแล้ว
อย่าไปเหยียบของตาบอกอีก
เหยียบหักพญายพริกได้สมอีกเด้ เออเออเขาไปหาพี่ดาวเออไล่เขาไปไล่เขาไปไปหาพี่ดาวไปหาพี่ดาวเร็ว เออเออหาพี่ดาวหาพี่ดาว เออหาพี่ดาว
ฮะ
คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดครับคิดฮอด
มามา
เออเออ
มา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 
ว่าจังได สั่งใจอยู่เอา
มา
ได้หยังกินเอามาปั่นอ้ายกินแน่ พ่ออ้วนอย่าไล่สิเครียดให้มิ่งพ่ออ้วนอย่าไล่สิเครียดให้มิ่ง พ่ออ้วนอย่าไล่สิเครียดให้มิ่ง สร้างพ่ออ้วนสิไปลงกับมิ่ง
ทักทายกันเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันไปหากันแม่นบ่
แม่นพอเลื่อนไปตัดอ้อยแต่บ่ทันแกล้งพุ่น โอ้ตูดเท่ากันเลย
เออมิ่งสิสูง
เออ
เบิ่งเนี่ย
ตูดเท่ากันเลยอ่ะ
มิ่ง จะไปที่ไหน
เฮ้ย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 
ไปเลย
อันนี้ก็บ่ ไวคือกัน
บ่ยอมเขาอีกได้นั่นก็ได้
นี่
อยากหาหมู่เล่นอยากเล่นนะเพิ่นเลย
เออ
คนเล่นไปอยู่เลยเฮ้ยคนเล่นอยู่เลย นี่
ไปไปแม่เย็นกลับบ้านแม่เย็น แม่เย็นนะน้องเม็ดกลับบ้าน
มามามา
มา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 
มามา
ไปเด้อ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 
เอาละครับ
นี่แม่ นี่แม่นี่แม่ได้ยังมาได้ขนมตาลมาฝาก
มิ่งกับบ่มิ่ง มิ่งกับบ่มิ่งเด้อ
โอ้ยเนาะ
มามามา
มามามา
ไปบ้านเจ้าเร็ว
กลับบ้าน
ไปไปมาอยู่รถ
ๆไปบ้านเจ้าเร็วๆเร็ว
หลามาเร็วเร็วเร็ว
ไป
ๆบ่อยากกลับอีก นั่นนั่นนั่นเอา นั่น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 
มามามา
ไปน้องมิ่งกลับบ้าน บ่ยอมกลับอีกผู้น้องก็ได้ กลับบ้าน
มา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  มามามานี่นี่นี่ นี่อ่ะเออเออมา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 เร็ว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 
มามามา มามามา
หนูไม่ไปหนูไม่ไป
เสร็จแล้ววันนี้พ่ออ้วนเอ้ยเอาแม่หางดีมาหล่อเอาโลด
มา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 
หนูจะอยู่กับพี่ดาว หนูไม่กลับ เขาเห็นแห้งปานใดก็อยากอยู่น้ำเขาน้องงึดไหล เออเออเออ
เอาไก่ละ
เออ
เรียนใส่
อยู่อยู่มาไขไข
เจ้าไปเลยเดี๋ยวแลน้ำก้นเจ้าเสียค่อยนี่ ไม่ยอมกลับนะคะ
เร็ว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  เฮ้ยตุยแทนนอก มามามานี่นี่นี่อ่ะมาเออมามามา
บ่งึด
ยังกับบ่งึดเลย
บ่งึดบ่สน
มานี่แม่
ข่อยจะอยู่กับพี่ดาว
มามามา
ข่อยจะอยู่กับพี่ดาวบ่ไป
มามามาเด้อมาเด้อไปก่อนเด้อ
โอ้พี่ดาวโกรธพี่ดาวโกรธ
มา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 
พี่ดาวโกรธแล้วพี่ดาวโกรธแล้ว
นี่มามามา
ไปไหมไปไหม ไปไหม โอ้ยน้องน้องมิ่งก็ได้อยากเล่นน้ำอ้าย น้องมิ่งอยากเล่นด้วยนะคะไม่ยอมกลับบ้าน ไปบ้านนั่นไปบ้านนั่นไปบ้านนั่น ต้องมีของหลอกล่อเหมือนดาวเลยค่ะ ต้องมีของหลอกล่อนะคะน้องมิ่งถึงกลับนะคะ น้องดาวนิ่งเลยทีนี้ไม่มีเพื่อน นิ่งเลย นี่ไง เพื่อนผมไง เพื่อนผมก็คือพี่หลงไง โอ้โห เอาร้องเลยร้องเลย เรียกมิ่งเลย ร้องเลย ร้องเลย มิ่งไอ้มิ่งเอิ้นมึง เอิ้นมิ่งมึง มิ่งไอ้มิ่งเอิ้นมึง เรียกก่อนเรียกมิ่งก่อนเร็ว มิ่งไอ้มิ่งมาหาไอ้ดาวด้วยมิ่ง มิ่งไอ้มิ่ง มิ่งไอ้มิ่งครับ หงอยเลยครับไม่มีเพื่อนครับหงอยแล้วครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณครับ